เธอต้องรีบหายและก็เตรียมเอาของขวัญปีใหม่จากฉันนะจ๊ะ แล้วก็งานปีใหม่ งานปีใหม่ของทีมงาน ฉันจะไม่จัดจนกว่าเธอจะหาย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะผม FC นิลุย และนิลุยชาแนลแฟนเพจนำนะครับเด้อ พ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง หลังจากอาบน้ำกินข้าวแล้ว หลังจากเยี่ยมนิลุยแล้ว ก็มาพ้อกันอยู่หม่องนี้หม่องเก่า ทำงานเหมือนเดิม เหมือนนิลุยทำงาน คำสั่งมา เฮาต้องเฮ็ด เฮ็ดทุกมื้อ ถ้าซั่นบ่ได้ เพิ่นเช็คเด้ เพิ่นเช็คเด้
เพิ่นเช็คเด้
เพิ่นเช็คประจำเด้ ไปฮอดเพิ่นสิเช็ค
ลงคลิปบ่มื้อนี้
ลงคลิปบ่หยังบ่ เพิ่นเช็คเบิ่งคนหยังเด้ คอมเมนต์มันก็สิเบิ่ง
ทำงานบ่
ทำงานบ่ ถ้าซั่นบ่ได้ คือรู้สติทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้ฮู้สติหยังสตังค์เบิด แต่ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่ ยังใส่เครื่องซอยหายใจอยู่ คลื่นหัวใจอยู่นะครับผม ตอนเช้านี่ก็ร่าเริงดี แต่ก็มีฝันแหน่ เมื่อคืนนี้
ฝันบ่ดี
เมื่อคืนนี้ก็ฝันแหน่บ่ดีแหน่
ฝันร้าย
ก็ฝันก็แหน่บ่ได้นอน เพิ่นเขียน เพิ่น
พิมพ์มา
พิมพ์มา
พิมพ์ใส่โน้ต
พิมพ์โน้ตมาก็เมื่อคืนบ่ค่อยนอนเบิดคืนเลยนั่น มีแต่ฝัน ฝันว่าหมามาไล่กัด หมาแดงกับหมาดำ อย่างละสองตัวเพิ่นว่า ก็เอื้อยเพชรแต่งให้ละ พี่สาวคนใหญ่ พี่หญิง เพิ่นไปแต่งไปเสีย แต่งไปส่งราหูราหู มันไปเฮ็ดให้แล้ว มื้อเช้านี้ เพิ่นไปเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ก็หายกังวลแล้ว นี่ได้จุดๆนั้นนะครับ เข้ามาช่วงเที่ยง เข้าเที่ยง เข้าเยี่ยมช่วงเที่ยงเนาะ ก็ไอ้ฟอกไต ฟอกไตเทื่อที่สอง นี่ครับ ฟอกไตเทื่อที่สอง กะหมายถึงฟอกไตนี่หมายถึงบ่ถึงกับเป็นโรคใจวาย บ่ไตวายเด้อพี่น้อง นี่คือฟอกให้ค่าไต ให้ค่าเลือดมันนี่ ให้คงที่ ให้ระดับส่ำคนเฮา
ตามคนปกติ
พี่อุว่า พี่อุสุพรรณีเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นมาเยี่ยม เพิ่นเป็นพยาบาลด้วยกัน เพิ่นว่ามันเป็นคนปกติมันสิอยู่ระดับ 3 ของยุ้ยมันสิขึ้นสูงกว่าคนปกตินะครับผม ขึ้นประมาณระดับ 9 หรือหยังนี่ล่ะ เพิ่นสิฟอกลงมาให้ค่าเลือดค่าอันไตอิหยังล่ะ ให้มันปกติ
ให้มันสาม ให้มันส่ำกันกับคนปกติ
ครับ บ่ต้องคิดหลายว่ามันบ่ถึงกับไตวายไตหยังดอก คือฟอกนี่ให้มันเป็น ให้มันดีปกติมา บ่ต้องคิดหลายกับบ่ถึงกับขั้นอันตรายปานใดดอก เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาให้กำลังใจเนาะ พี่สุพรรณี หรือว่าพี่อุนะผม เพิ่นมาให้บริจาคเลือดนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคนมาบริจาคเลือดนะครับผม เดี๋ยวสิเว้าท้ายคลิป จะมีอยู่ เมื่อวานกับมื้อนี้ก็มีอยู่สามคนกับพี่อุนำมื้อนี้ล่าสุดนะครับผม แล้วก็ เมื่อกี้นี่ ล่าสุดก่อนจะขึ้นมานอนก่อนจะขึ้นมากินข้าวก่อนจะมาประมาณ 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับผมก็
ตอนเย็นกิน
อาบน้ำเพิ่นหมออาบน้ำให้ อาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ก็ขับถ่ายระบาย ดี เพิ่น ท้องถ่ายประมาณนี้ กับหมอก็อาบน้ำให้แล้วก็แพมเพิร์สเพิ่นก็เขียนพิมพ์มาแพมเพิร์สตัวน้อยโพดไปซื้อมาให้ใหญ่กว่านี้แน่
อืม
เพิ่นสิหุ่นจำม่ำจักหน่อย
อ่า อวบหน่อยอวบน่ารักน่ารัก
บอกไง กำลังดีเลยกำลังดีกำลังกอดหน้าหนาวนะผมเศร้าๆเด้อ
กำลังน่ารัก อ่า อ่า
กำลังกอดกำลังกอดกำลังหุ่นอ้วนบ่ได้เด้
อ่า
อ้วนบ่ได้ห้ามว่าอ้วน ผิดผี
ปิด
<laughs> ผิดตาเพิ่น <coughs> ก็ใส่หยังใส่ XL XXL
เอาหาอยู่กำลังหาอยู่ตอนนี้
หาอยู่หั่นอยู่ ใน ศูนย์การค้าอยู่ของโรงพยาบาลบ่มี
ผู้ใดรู้จักหมองซื้อกระทักมาบอกนะพี่น้อง
XL ธรรมดามัน
XXL บ่ตอนไปซื้อน่ะ
XL ใส่
บ่มี
คือตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับคือ
รอบเอว55ถึง62ที่เพิ่นใส่น่ะมัน
มันครับถ้ามีรอบเอวที่ใหญ่กว่านี้คือทักบอกเลยนะครับที่ไหนมีขาย
70 80เนี่ยจังซี่ได้
โอ้ 70 80นี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
มีขายไปแล้ว
ไผรู้จักความรู้เรื่องนี้เด้อพี่น้องเด้อทักมาบอกแน่ว่าอยู่ไสมีขายจะไปซื้อให้นาง
ครับผม
ตอนนี้ก็มีแน่ละพอได้ใส่อยู่ แต่ขับแน่นางก็นั่นแหละเรื่องแพมเพิร์สเนาะ อาการโดยรวมนะครับผมก็ดีพี่น้อง
ครับผม
ทรงตัวดีไม่ถึงกับทรุด ทรงตัวดีมีแต่ดีขึ้นนะผม
ถ้าดีขึ้นเรื่อย
แมนกินข้าวทางสายยางหมอกับป้อนน้ำสีเหลืองนั่นแหละน้ำอิหยังบ่รู้
ส่วนผสมมาเป็นหาหมูละหาหมูอาหารหาหมูละ
อาหารหมูเอาครบสูตรขาหมูเพิ่นละ
ครับผม
อาหารที่ดีที่สุดว่าซั่นเถาะ นั่นแหละมันก็เพิ่นก็ให้ไป คนในรู้สติทุกอย่าง แผลก็เริ่มแห้งแล้วไม่มีเลือดซึมแล้วตามแข้งตามขานี่บ่มีเลือดซึมแล้ว นะครับผมก็
ดีทุกอย่างแล้วเริ่มดีขึ้นมา
ดี ไหมเมยน่าจะถอดไว้ๆนะมั้งมันแห้งมาแล้วเรานิ้วเรานี่
มือเขาตัดนั้นมา7 มื้อ
มือนี่สิตะกี้สิกำมันสิเป็นคือจังคือต่อแตนตอดนี่มันก็สิเป็นบวมๆมาอันนี้ก็ยุบแล้วทั้งสองฝั่งเลยยุบแล้ว นั่งก็ มีปฏิกิริยาคือ มีรีโมทเด้มีปรับเตียงเองเด้
สมมติว่ายังไงเนี่ย
มีกดเองพร้อมเลยตืดพร้อมเด้ผู้มือนี่
ขยับเขยื่อนตัวเลยแล้วยังไงขยับขา
ครับเพื่อนเฮ็ดเองแม่นคือนางเก่งนางจะมีรีโมทปรับส่วนตัว ทางเตียงมันจะปรับหัวขึ้นมันสิซิกเพิ่นจะ
แต่พลิกตัวแน่น้อยนะคนเรามัน
พลิกตัวเนี่ยเพราะว่านอนท่าเดียวเนาะ
ท่าเดียวมันก็บ่ได้อยู่ดอกคนเรา
เพิ่นบ่ไปแต่อยู่เพิ่นก็ บ่ไปตาฮ้อนน่ะเพิ่นเป็นนั่น บ่ไปแต่อยู่เพิ่นก็ปรับเนี่ย โอนเอนหัวขึ้นแน่ก็ปรับเอา นะครับผมเพิ่น ก็เฮ็ดเองเพิ่นนั่นแหละ ถือว่าเก่งอยู่ อยากตีงนั่นน่ะ ก็บอกหมอเพิ่น ที่สุดอัน ดีที่สุดครับพี่น้องอันหมอในห้อง ICU นะครับผม ตึก 1 ICU โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่ ทั้งน่ารัก ทั้งสวย ทั้งใจดีนะครับผม ขอขอบคุณหลายๆครับที่ดูแล
คนไข้ทุกคนแหละ
ยุ้ยได้
คนไข้ทุกคน
เป็นอย่างดี เว้าม่วนพี่น้อง น่ารัก หน้าตาดี ว่าแบบเว้าม่วน
ฮะ หน้าตาดี
แม่นๆ
ดีแล้ว
มีคนน่ารักครับ น่ารัก หน้าตาดี เว้าม่วน เว้าพูดเพราะ แล้วก็ดูแลคนไข้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่คือขอชื่นชมเลย แม่น ขอชื่นชมเลย แบบเฮาเว้านำมันนี่แบบ เพิ่นฟ้าวไปหาให้เฮาเลยนะ แบบฟ้าวแบบอิหยังค่ะ อิหยัง อิหยัง
มีหยัง
เพิ่นสิบ่เฉยชานะ ปึ๊บ เพิ่นมาหาคนไข้ปึ๊บ เพิ่นก็สิเขียนอิหยัง
ก็บ่เว้าเสียงแข็งกับคนไข้นะ
เพิ่นสิบ่ใส่กระลมกระแทกแดกดันนะ เพิ่นก็สิเว้าม่วน เว้ามันยังแล้วก็เว้าพูดเพราะนะผม เว้าม่วน นี่คือ คนดูแลคนไข้ เป็นตึกเป็น ICU ผู้ป่วยหนักนะครับ โรงพยาบาลนี่นะครับผม
วันนี้ผู้ใดมาเยี่ยมนะครับวันนี้
มื้อนี้ก็มีคุณอานะผม ขอบคุณคุณอา คุณอาแมว แล้วก็พี่ตาย และก็แม่ของพี่ตายนะครับผม ที่มาเยี่ยมมื้อนี้ แล้วก็มีค่ากับข้าวกับน้ำนำนะครับผม ให้ไว้ซื้อกินซื้อยานะครับผม เป็นจำนวนเงินหลายเติบอยู่พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ เด้อคุณขาเด้อ บินตรงมาจากกรุงเทพฯเลยนะ ตามลำลูกกาเลย เพิ่นอยู่ข้าม ตรงตัวข้ามกับบ้านแพรวพราว บ้านลำลูกกานะครับผม คุณอาเป็นคุณอาของแพรวพราว คุณอาแมวนะครับผม กับพี่ตาย ที่ไปมาหาสู่กันประจำ เพราะว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คุณอาก็เป็นคนดี ดี ดีหลายนะครับผม เพิ่นก็บินมาจากพุ้นเลย มาเยี่ยมยุ้ยลงสนามบิน เพิ่นก็เช่ารถมาเอง เพิ่นบ่ให้ยากนำหยังสักอย่าง ซ้ำบ่หนำก็มาให้ค่าข้าวค่าน้ำอีกนะครับผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับคุณอาและพี่ต่าย และก็
คลิปอ่ะ
พี่อุนะครับผม พี่อุเพิ่นก็เป็นพยาบาล อยู่โรงพยาบาลอิหยังเหรอ เพิ่นว่า
50 นี่บ่
อุบลรัตน์นะครับผม พี่สุวรรณีหรือว่าพี่อุนี่นะ เพิ่นก็มาเยี่ยม แล้วให้เลือดนำนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็สิมีของพี่ปวีณา
แล้วก็พี่ทิติพร ทิติพร
ทิติพรนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม บ่มีคำหยังเว้านะครับคำว่าขอบคุณ
หลายกว่านี้ สุดยอดแล้ว
ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม คือว่าเพิ่นมาบริจาคเลือด ต้องการเลือดบ่ เพิ่นโทรมาถามก็ว่า ก็ยังต้องการอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผ่าตัดใหญ่ ก็ต้องใช้เลือดหลายนะครับผม ที่เฮาเอามาใส่แล้วนี่ คือเอามาใส่แล้วเพิ่นก็มันสิบ่พอกันใช้นะครับ มันในโรงพยาบาลนี่มันก็มีหน่อย หายากพร้อม ได้กรุ๊ปเลือด เฉพาะกรุ๊ปเลือด A นะครับผม อันนี้คือกรุ๊ปเลือดของยุ้ยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจคือเก่าพี่น้อง ทุกเสียงทุกสายที่โทรเข้ามา ที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ที่โทรเข้ามาบ่ยังบ่ขาดสายเลย บ่ว่าทั้ง ของนิลุยนำ ของเฟซนิลุยนี่ก็บ่มีไผตอบพี่น้อง เพิ่นก็เพิ่นเล่นส่วนตัวเพิ่นก็ ผมของผมก็พอแฮงแล้วนะครับผม กับขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่ได้ตอบ
ตอบบ่ทัน
ทุกคน แม่นที่ตอบบ่ทัน
ตอบบ่ทันนะครับ
เพจหรือว่าในยูทูบแน่ มันหลายซะเหลือเกินพี่น้อง ก็ขอบคุณแบบเอาจังซี่ เอาแบบเอาขอบคุณ โดยรวมภาพรวมก็ขอบคุณที่คนเข้ามาเบิ่งนี่แหละ ให้กำลังใจ ทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณจากใจจริง จักสิเว้าอิหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ก็ต้องขอบคุณอย่างเดียวแหละ เพราะว่ามันก็เดิมๆ เรื่องเดิมๆ ก็ไปเยี่ยมเป็นเวลาก็คือพูดอาการให้ฟัง
อาการเป็นแน่ๆ มื้อนี้เนาะ
แม่นกับเฮาก็เว้าตามที่เฮาเห็น ตามที่เฮาหมอให้คำแนะนำมา ผ่าตัดนี่คือผ่าตัดนี่ อีกอาทิตย์หน้า หมอบอกนะผม ให้รักษาไตให้ค่ามันคงตัวก่อนนะผม และขอบคุณเพื่อนรักของนิลุยนะผม แพรวพราวแสงทอง ส่งคลิปมาให้ อวยพรให้เพื่อนหายไวๆ หรือยัง เพิ่นส่งคลิปมาให้นำพี่น้อง ส่งคลิปเวลาการแสดงยังไป เพิ่นส่งคลิปมาให้ เพื่อนรักเพิ่น แล้วก็กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานปีใหม่อิหยังนี่แหละ เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นส่งมาให้เพื่อนรักเพิ่นนะครับผม จบเพียงเท่านี้ก่อน ให้พี่น้องก็ไปเบิ่งต่อจากอันนี้
ก็เป็นคลิปแพรวเนาะ
คลิปแพรวแล้วก็
ครับผม แล้วก็เบิ่ง
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้
ไปดูรายนามของไอ้คนที่บริจาคเลือดนะครับ แล้วก็
กับอีกผู้หนึ่งเพิ่นไม่ออกบริจาคนามก็มีเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปให้หยังก็ขอบคุณ
ครับ
บ่ว่าต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไสกะยา ที่เพิ่นโทรมา บริจาคให้แล้วเด้อ ทำบุญให้แล้วเด้อ แล้วคนก็อยู่เหนือก็มี ไปรอพระประธานรอหยังก็เพิ่นเฮ็ดบุญให้อยู่นำ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตลงให้ฟังเป็นมื้อๆไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC นิลุยชาแนลนะคะ ตอนนี้อยู่กับแพรวพราวแสงทอง คุณพ่อนอนหลับนะคะ มื้อนี้แพรวพราวจะมาเว้าถึงการทำงานในช่วงนี้นะคะ ที่นิลุยนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ ว่ามีความวุ่นวายจกตากันขนาดไหนนะคะ คือช่วงนี้โทรศัพท์รับงานก็ให้นุชซี่เป็นคนถือ แล้วก็ดูแลเรื่องคุยงาน เรื่องอีหยังต่างๆนานา บ่ว่าจะเป็นรีวิวสินค้าอีหยังแบบว่าทักมาทั้งไลน์มาทั้งโทรมาพี่น้อง โอ้ย ยุ้ยเอ้ย ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเด้อ ทางนี้จกตากันแล้ว ยากยากพี่น้อง ยากแฮง คือแบบ หลังจากที่เกิดประสบอุบัติเหตุเนาะ แบบบัดทีนี้ก็เจ้าภาพบางท่านก็คุยงานกับนิลุยไว้ แล้วก็เอเจนซี่บางรายก็คุยงานกับนิลุยไว้สินะพี่น้อง พอเฮามาสานต่อบัดทีนี้ คือแบบว่ามันก็บ่คือยุ้ยแหม ก็อยากฝากถึงยุ้ยนิลุยชาแนลนะจ๊ะหนู ฟ้าวเซาฟ้าวหยัง เป็นกำลังใจให้เธอ แล้วทุกคนก็รอเธออยู่ แล้วก็เอฟซีก็ติดตาม ก็รอคอย มื้อคืนนี้เอฟซีไปให้กำลังใจ เพิ่นก็ถามข่าวว่านิลุยเป็นจั่งใด นิลุยเป็นจั่งใด คือทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ส่งใจให้เธอทุกคนเลย เอฟซีที่มาเบิ่งก็แบบว่า สู้ๆ สู้ๆ นะ บอกนิลุยด้วยว่าหายเร็วๆ จั่งซี้นะ ก็แบบ เฮาก็ดีใจว่าแบบว่าพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงแล้วก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็มีน้องวาคิม
สวัสดีครับ
เอาขึ้นนั่งไกลบ่าวโจแท้
เอาเช็คไว้เนี่ย เรามาด้วยกัน
เจ๊ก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 
มาแล้วค่ะ มีแต่คนถามหา
น้องสกี
ต้องรายงานตัว นะคะ เป็นการเป็นงานกัน เย็บข่าวไล่
ตอนนี้ก็คือเอาน้องสกีเข้ามาดูแลแพรวพราวแทนนุช เพราะว่าจะให้นุชมา นุชขับรถ แล้วก็นุชก็ดูแลคิวงานนะคะ สกีก็จะมาดูแลแพรวพราว ไม่รู้ว่ามันจะดูแลกูหรือกูจะดูแลมันนะคะ
ผมมา
แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าเห็นให้นางขึ้นไปเตยขึ้นไปหยังนำกัน ก็คือจั่งยุ้ยนั่นแหละ เดี๋ยวมายุ้ยก็ขึ้นไปเตยไปหยัง ก็คือดูแลแบบว่าแพรวพราว แล้วก็สร้างสีสันผลงานนำกันนะคะ อันนี้คือช่องนิลุยชาแนลเนาะ แพรวกะอัดคลิปฝากถึงยุ้ย ต้อมอย่าลืมเอาคลิปนี้ไปให้ยุ้ยเบิ่งเด้อ คือทุกคนก็รอคอย อยากจะบอกนิลุยว่า เธอต้องรีบหายและก็เตรียมเอาของขวัญปีใหม่จากฉันนะจ๊ะ แล้วก็งานปีใหม่ งานปีใหม่ของทีมงาน ฉันจะไม่จัดจนกว่าเธอจะหาย ฉันจะบ่จัดงานปีใหม่ใดๆ ทั้งสิ้นให้ทีมงาน อาจจะจัดให้ครอบครัวญาติพี่น้องอยู่ แต่ว่างานปีใหม่ของทีมงานเรา ฉันจะรอเธอหายแล้วกลับมาบ้านก่อน ฉันถึงจะจัดนะจ๊ะเพื่อนสาว
กลับมาเด้อ รับงานรับเรื่องไว้ มารับเด้อ
รับงานรับเรื่องไว้กะนะคะ ต้องฟ้าวมาซ้อมนำกันเด้อ นิลุยชาแนล เธอต้องหายแล้วเธอต้องรีบกลับบ้าน แล้วก็เอฟซีทุกคนก็รอคอยให้กำลังใจเธออยู่นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้คนเฝ้าด้วย ส่งกำลังใจให้ต้อม ส่งกำลังใจให้พี่หญิงพี่เย้า แล้วก็โอเดียวชาแนลนะคะ แล้วก็ครอบครัวของนิลุยทุกคนเลย ที่แบบว่าทุกคนก็ต้องถิ่มภาระหน้าที่จากทางบ้าน เพื่อที่จะไปดูแลยุ้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเธอต้องรีบหายนะจ๊ะ นิลุยชาแนล ทุกคนคิดถึงเธอมาก เฮาก็สิตั้งใจทำงานเพื่อทีมงานของเฮา เพื่อวงเฮา เพื่อสิ่งที่นิลุยชาแนลได้ตั้งใจสู้กันมากับแพรวพราวนะคะ ตั้งแต่โน่นแหละ ตั้งแต่เขาท็อปไลน์ใหม่ๆ เลย ก็คือสู้กันมาเรื่อยๆ เนาะ ยังไงทีมงานทุกคนก็ส่งกำลังใจให้เธอนะจ๊ะ คิดถึงเด้อ